สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆชาวนาทุกท่านมา อัปเดตนะครับ ข้าวแปลงที่1นะครับ ก็ทำอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ แปลงนี้ที่ผมมาคาดยังจำกันได้ใช่ไหมครับ แปลงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาก็ มีฝนบ้างไม่มีฝนบ้างนะครับ ดูลักษณะข้าวที่เรามาคาดไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเวลาที่จะ เดินกาบเดินกอแล้วก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่เหี่ยวตายแล้วดูลักษณะดินนะครับนี่นะครับ ดูลักษณะดินนะครับ แห้ง ลักษณะต้นข้าวนี่ต้องการน้ำต้องการปุ๋ยมากเลยนะครับ และแปลงนี้ก็ยังไม่มี การฉีดยาฆ่าหญ้ายังไม่มีการฉีดอะไรเลย แล้วก็ยังไม่มีการทำอะไรเลยทั้งนั้นเลยนะครับ แปลงที่1ของผม เพราะว่ามันไม่มีน้ำทำนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่ามะลิ105เราทำผลผลิตได้น้อย เนื่องจากฝนมันไม่ตกมาให้เรา ใส่ปุ๋ยใส่ยานะครับ มัน มีแต่แห้งกับแห้งลงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแปลงที่2กันนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นเนาะแปลงที่2อันนี้คือแปลงที่1นะครับ แปลง4ไร่ที่ผมมาคาด แล้วก็โดนบูลลี่ว่ากันเยอะนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูแปลงที่2กันต่อนะครับ พาอัปเดตทุกแปลงเลยนะครับวันนี้ ก็มาต่อกันอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่2นะครับจำนวน5ไร่นะครับ ก็ทุกท่านคงจำได้นะครับ ตรงต้นยูคาตรงนี้แล้วก็มีบ่อเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมมาเช่า อันนี้ที่ผมมาทำเทือกนะครับ ก็เป็นแปลงที่2นะครับจำนวน5ไร่ก็ยังอยู่ดีนะครับ ยังไม่มีอาการแดงจัดนะครับ สภาพดินก็ไม่มีน้ำนะครับ เหมือนกันนะครับ แปลงที่1กับแปลงที่2นี่ ไม่มีฝนนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ ลักษณะดินแห้งปลูกเลยนะครับ ข้าวก็มีอาการ แดงบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามบางจุด ลักษณะดินแห้งนะครับ นี่นะครับ ลักษณะดินนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ ความชื้นก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ยังไม่มี การฉีดยาฆ่าหญ้า ใส่ปุ๋ย แล้วก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เหมือนคลิปที่ผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่1ก็คือเราไม่มีน้ำจะทำอะไรนะครับ ก็ต้องรอฝนต่อไปนะครับ ถ้าดินมีความชื้นก็อาจจะฉีดยาฆ่าหญ้า แต่นี้ไม่มีฝนนะครับนี่ เห็นไหมครับ ต้นข้าวก็แดงเหลืองอยู่อย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้เขาจำศีลอยู่แบบเนี้ยนะครับ จนกว่าจะเข้าฤดูฝนเต็มตัว ถ้ากันยาไม่ตกก็ไม่ได้กินกันหลายเจ้านะครับ โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปดูแปลงที่3กันครับ ก็มาต่อกันแปลงที่3นะครับ แปลงนี้ก็ จำนวน9ไร่นะครับก็เป็นแปลงที่เป็นนาดอนนะครับนาดอนดินทรายนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับตอนนี้ก็จะเข้าเดือนกันยาแล้วก็ดูสภาพข้าวนะครับสภาพแปลงนา ดูสภาพลักษณะหญ้านะครับ ก็จะมีเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเรา ใช้ยาคุมที่ดีนะครับในการคุมตั้งแต่แรกนะครับและตอนนี้เราก็แค่รอฝนนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ น่าจะไม่ได้กินนะครับอันนี้ก็เป็นแปลง9ไร่อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นนาดอน แปลงที่3นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่4กันครับ ก็มาต่อกันแปลงที่4นะครับแปลงนี้เป็นแปลงของแม่นะครับแปลงที่3กับแปลงที่4เป็นของแม่นะครับแปลงที่3 9ไร่ แปลงที่4 25ไร่นะครับแปลงนี้พื้นนา25ไร่เป็นแปลงที่ใช้แค่น้ำฝนทั้งนั้นเลยนะครับทุกแปลง แปลงนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ฉีดยาใดๆเลยคือตั้งแต่1 2 3 4แปลงมาเนี่ยยังไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้าหรือฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยใดๆทั้งนั้นนะครับเนื่องจากฝนมันไม่ตกนะครับ ดินมีความชื้นไม่เพียงพอนะครับหรือพูดง่ายๆดินมันขาวนั่นแหละครับ ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันแปลงที่5นะครับเป็นแปลงที่ผมมาฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วเนื่องจาก มันไม่ไหวจริงๆนะครับหญ้ามันเยอะเราก็เลยต้องฉีดยาฆ่าหญ้าไปกันครับ ก็มาต่อแปลงนาแปลงที่5นะครับแปลงนี้ที่ผมมาฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะดินแล้วก็ลักษณะหญ้ากันนะครับเห็นไหมครับว่า หญ้าเนี่ย มันก็จะมีอาการเฉาลงนะครับส่วนข้าวเนี่ยมันก็มีอาการแดงจาก ฝนไม่ตกแล้งอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับถามว่าเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเนี่ยหญ้ามันจะตายไหมผมตอบนะครับหญ้ามันไม่ได้ตายนะครับแต่เราทำให้หญ้ามันทรุดลงนะครับหรือเฉาลงนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าฝนมันตกลงมา อีกรอบหนึ่งเนี่ยหรือว่าน้ำเต็มนาแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าสโหนนี่ หงายท้องไปเลยเห็นไหมครับสโหนนี่เฉาเลยที่เรามาฉีดยาไปนะครับหญ้ามันก็เฉาลงนั่นแหละครับแต่มันไม่ได้ตายนะครับเราแค่ฉีดเพื่อ ประทังให้ข้าวเนี่ยมันโผล่เหนือหญ้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ รอมีน้ำเต็มไร่เต็มนาอีกทีหนึ่งนะครับ มันเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับน้ำเต็มไร่เต็มนาเนี่ยเพราะว่าจะเข้ากันยายังไม่ตกนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันจะได้กินไหม โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปดูแปลงที่6นะครับ ไปกันเลยครับ ก็มาต่อกันแปลงที่6นะครับแปลงที่5เมื่อกี้นี้ก็ เป็นแปลงที่ เราไปฉีดยาใช่ไหมครับก็แปลง8ไร่นะครับแปลงนี้ก็จำนวน4ไร่นะครับเป็นแปลงที่6นะครับ ก็จำนวน4ไร่แปลงนี้ก็ค่อนข้างจะเก็บน้ำอยู่นะครับก็ เราก็เลย ไม่ค่อยได้ซีเรียสนะครับดูลักษณะข้าวก็ โอเคนะครับแปลงนี้ก็ตามลำดับนะครับไล่ๆทำไปนะครับไปเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปเลยครับ ก็มาต่อกันแปลงที่7นะครับแปลงนี้ก็จำนวน4ไร่นะครับเห็นไหมครับลักษณะ นาก็อยู่ในลักษณะที่แจกกันนะครับดูนะครับดินก็ ไม่มีน้ำนะครับนี่นะครับมีแค่ความชื้นนะครับใช้แค่ความชื้น อันนี้ก็เป็นแปลง4ไร่นะครับเห็นไหมครับว่านาเราก็จะปล่อยในสภาพแบบนี้อยู่ตลอดนะครับไม่ได้มีน้ำ ก็ทุกแปลงจะไม่มีน้ำนะครับแล้วก็ ใช้แค่น้ำฝนนะครับถามว่ามีบ่อมี สระน้ำนะครับมี ตังซื้อปุ๋ยซื้อยานะครับแต่ก็ จะยังไม่ฉีดยังไม่ใส่นะครับเพราะว่าเราจะปล่อยให้มันแจกกัน นะครับแล้วเราจะไปใส่รับท้องทีเดียวนะครับเนื่องจาก ปีนี้มันแล้งนะครับฝนกันยา จะเข้าเดือนกันยาฝนยังไม่ตกเลยนะครับเมื่อฝนไม่ตกเดือนกันยาเนี่ย เราก็จะไม่รีบใส่ปุ๋ยไม่รีบเร่งนะครับแต่อาจจะให้ทางใบแทนเดี๋ยวก็ มาทำคลิปทางใบให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราพามาดูแต่ละแปลงของเรานะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อกันแปลงที่8แล้วก็แปลงที่9กันครับ ก็มาต่อ กันแปลงที่8นะครับอัปเดตข้าวมะลิ105แปลงที่8นะครับแปลงนี้ก็ จำได้นะครับมีน้ำบ่อนะครับมีน้ำบ่อก็จะหมดห่วงหน่อยนะครับก็ข้าวก็จะออกมาสภาพนี้นะครับแปลงนี้ก็ ทำแค่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็มาวิทน้ำใส่เท่านั้นนะครับปุ๋ยยายังไม่ได้ใส่สักเม็ดนะครับ โอเคนะครับลักษณะแปลงนี้ก็โอเคเนาะจำนวนพื้นนาก็ประมาณ5ไร่นะครับลักษณะข้าวก็ได้ดังภาพที่คุณเห็นแบบนี้นะครับเป็นมะลิ105แปลงนี้ก็จะหมดห่วงนะครับ ถ้ามันเจอปัญหาแล้งก็จะไม่มีอุปสรรคนะครับเพราะว่าเรามีน้ำบ่อช่วยนะครับ ไม่เหมือนแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3นะครับแล้วก็โดดข้ามไปแปลงที่5นะครับ นอกนั้นก็มีน้ำหมดนะครับก็จะหมดห่วงอันนี้ลักษณะข้าวมะลิ105นะครับ จำนวน5ไร่ไปเดี๋ยวเราไปดูแปลง ที่9นะครับส่วนแปลงที่10ก็เพิ่งจะเริ่มทำเสร็จไปที่เป็นน้ำตมมาแหละครับไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่9กันต่อครับ ขอบคุณมากครับ ก็มาต่อกันแปลงที่9นะครับแปลงนี้ก็จำนวน3ไร่นะครับเป็นแปลงที่ผมมารีวิวยาคุมฆ่าหญ้านะครับเห็นไหมครับว่าลักษณะที่เรามาฉีดก็ ไม่ได้ทำอะไรนอกจากที่เราฉีดยาคุมไปนะครับอันนี้ก็คือแปลงนาที่ ถึงเรามีน้ำเราก็ไม่ได้วิสัยนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะดินก็จะแห้งแล้งแบบนี้เลยนะครับ แต่ลักษณะข้าวก็จะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่เห็นไหมครับ แปลงนี้ก็จำนวน3ไร่นะครับ เป็นแปลงที่เรามาฉีดยาคุมแห้งนะครับ ทุกคนก็คงจำบ่อลูกนี้กับตรงนี้มุมนี้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าจบนะครับ แปลงที่9ส่วนแปลงที่10ก็เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนค่อยรีวิวก็ได้นะครับเพิ่งทำเสร็จ นี่นะครับ แปลงนา สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวรอฝนตกถ้าไม่ตกก็ คงไม่ได้กินหรอกครับ เพราะว่าเข้ากันยาแล้วถ้ากันยายังไม่ตกเราก็ ไม่มีเวลาบำรุงมันนะครับ เพราะเราไม่มีน้ำบำรุง ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ